100 เมตร เล็งกลางเป้า เหยื่อ ระยะ-2.2 เอียงหลา พร้อม ยิง โอ้ผิดครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนคอร์สออนไลน์กันนะครับ ในเรื่องการยิงปืนหลายระยะนะครับเมื่อกี้ผมพูดเนี่ยผมล้อเล่นนะครับ อย่างแรกก็คือ เราเป็นร้านเล็กๆ เราไม่ได้เปิดเป็นคอร์สออนไลน์สอนหรอกนะครับ อันที่สองก็คือผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะมีความรู้ขนาดที่จะเป็นครูบาอาจารย์สอนในเรื่องการยิงปืนหลายระยะกับผู้ใดนะครับ แต่ว่า อยากจะเอาหลักการพื้นฐานนะครับ ในการใช้กล้องติดปืนนะครับกับการยิงปืนหลายระยะเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันฟังนะครับ แล้วก็เผื่อหลายๆท่านเนี่ยสามารถจะต่อยอดเอาไปใช้ หรือไปฝึกเพิ่มเติม ที่ทำคลิปนี้นะครับก็บังเอิญว่าเจอพี่ท่านหนึ่งที่เป็นลูกค้าครับก็เข้ามาแล้วก็ พี่เขามาบอกว่าผมก็ติดตามดูคลิปหลายอย่างเลย แต่ว่า เวลาพูดถึงเรื่องยิงปืนหลายระยะเนี่ยมันซับซ้อนจังเลยโอ้โหมีอะไร M และ MOA ผมฟังแล้ว สับสนน่ะวันนี้ขออนุญาตมา เล่าหลักการง่ายๆก่อนนะครับ แล้วก็เราจะพิสูจน์หลักการเนี่ยนะครับ โดยที่ผมก็จะหลอกให้ครูพระรามนะครับทำการยิงพิสูจน์ให้ดูนะครับ โดยใช้เจ้าปืน ตัวนี้นะครับ Ruger Precision Rimfire นะครับ ผมติดกับกล้อง Vortex Diamondback Tactical นะครับ ซึ่งเป็นเส้นเล็งประเภท MRAD นะครับ แล้วก็ทำการยิงให้ดูเลยครับ ว่าพอเราตั้งศูนย์ที่ 50 เมตรเนี่ยเรายิงหลายระยะเนี่ยเราทำได้ยังไงนะครับผมนี่หลายท่านคงสงสัยว่าทำไมจะต้องใช้ปืนลูกกรดนะครับ ต้องบอกเลยครับ อันนี้สูตรนี้ผมไม่ใช่เป็นคนคิดเองนะครับ นักยิงปืนทั่วโลกเนี่ย ก็จะใช้ปืนยาวลูกกรดนะครับเป็น training gun โดยเสมอนะครับ เพราะว่ากระสุนของปืนยาวลูกกรดเนี่ยมันถูกกว่ากระสุนชนวนกลางเสมอแล้วครับ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหนก็ตาม แล้วก็ มันก็ทำการ ยิงได้ง่ายมันจำลองนะครับสมมติเราเอาง่ายๆเราเอาปืนลูกกรดเนี่ยยิงระยะ 200 เมตรเนี่ยนะครับ มันก็จะเห็นผลของการ ที่กระสุนมันวิถีโค้งมากๆนะครับ แล้วก็มีลมต่างๆเนี่ย ผมว่ายากไม่แพ้การยิงกระสุนไรเฟิลชนวนกลางอย่าง 308 ที่ระยะ 800 เลยสูสีกันเลยนะครับ ดีไม่ดีลูกกรดยากกว่าอีกนะครับ ก็เอาหลักการนี้ไปใช้กันดูนะครับว่าได้แล้วก็มันก็ฝึกกันได้ง่ายครับ เราสามารถจำลองการเล่นพื้นที่ก็ไม่ต้องไกลมากนะครับ มีพื้นที่ข้างหลังเนี่ยที่มันปลอดภัยนะครับ ด้านหลังเป็นเขา ถ้าเราไปหาสนามยิงปืนเนี่ยหาสนาม 200 เมตรเนี่ยมันหาง่ายกว่าสนามที่ยิงแบบ 800 เยอะมากนะครับผม ก็ลองไปเล่นกันดูครับ หลักการ ยิงปืนนะครับ โดยใช้กล้องติดปืนนะครับในการยิงหลายระยะเนี่ย มี 2 อย่างนะครับที่อยากให้พี่ๆน้องๆช่วยจำนะครับ อย่างแรกก็คือเราพึงระลึกเสมอนะครับว่า กระสุนเนี่ย มันเป็นวิถีโค้ง เราอยู่ในโลกนะครับเราเอาอะไรก็ตามขว้างออกไปนะครับจะยิงออกไปยังไงก็แล้วแต่เนี่ย มันมีแรงดึงดูดของโลกเนี่ยมันดูดลงเสมอ มันกระสุนเนี่ยมันก็จะโค้งลงตกลง จะ ตกเร็วตกช้าเนี่ยนะครับมันจะขึ้นกับ ปัจจัยหลายอย่างครับความเร็วของกระสุนนะครับน้ำหนักของหัวกระสุนนะครับ อันนึงที่สำคัญก็คือ ตัว ที่เขาเรียกว่า bullet coefficient นะครับถ้าพูดง่ายๆนะครับ bullet coefficient ก็คือ ค่าความสามารถในการแหวกอากาศของกระสุนนะครับ ก็ค่าน้อยก็คือพูดง่ายแหวกอากาศได้ไม่ดีครับมีแรงต้านเยอะนึกถึงแบบขับรถตู้นะครับวิ่งฝ่าอากาศเนี่ยก็จะต้านยากถ้าเกิดว่าค่าสูงๆเนี่ยก็เหมือนขับรถสปอร์ตนะครับมันก็จะลู่ลมมันก็จะวิ่งไปพลังงานเท่ากันวิ่งไปได้ไกลขึ้นนอกจากนี้มันก็มีปัจจัยอีกเยอะแยะมากเลยครับเรื่องอุณหภูมิเรื่องของความชื้นสัมผัสเรื่องของความสูงที่เรายิงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า อันเนี้ยเราขอข้ามไปก่อนนะครับ จำข้อแรกคือว่า มันเป็นวิถีโค้งนะครับวิถีโค้งลงนะครับเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะกระสุนขนาด 22LR กระสุนชนวนกลางนะครับเหมือนกันหมดเพียงแต่มันจะโค้งช้าโค้งเร็วแล้วแต่ในขณะที่ สิ่งที่เราเห็นผ่านกล้องไรเฟิลสโคปเนี่ยมันเป็นเส้นตรงครับเพราะอย่าลืมแสงมันเดินทางเส้นตรง สิ่งที่เราเห็นนะครับ จากด้วยตานะครับผ่านเจ้าตัวกล้องเนี่ยมันคือแสงที่ไปกระทบกับวัตถุนะครับแล้วก็สะท้อนกลับมาผ่านเลนส์ตัวนี้นะครับก็เป็นเส้นตรงอันที่2ก็คือว่า กล้องเนี่ยครับมันจะมีระยะห่างจาก ตัวลำกล้องเสมอครับสิ่งที่เราเห็นตรงเนี้ยนะครับมันไม่ได้อยู่แนวเดียวกับลำกล้องนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับมีคนเคยมาถามผมบอกว่าเนี่ยผมอยากจะตั้งศูนย์ปืนลูกกรดเนี่ย ตั้งระยะ 10 เมตรทำไมตั้ง zero ไม่ได้ นะครับเพราะว่าระยะตรงนี้มันห่าง2นิ้วนะครับถ้าเราห่างไปแค่10 เมตรเนี่ย ระยะที่ให้กล้องมันมองเนี่ยเพื่อให้ ตำแหน่งกระสุนตกเนี่ย มันทำได้ยาก ทำได้ยากมากมันก็ต้องไปยกกล้องลงนะครับซึ่งอันนี้มันก็เป็นเทคนิคที่ซับซ้อนขึ้นไปนะครับแต่ว่าปัจจัยตรงนี้มันจะมีผลครับ ยิ่งถ้ากล้องเนี่ยสูงจากลำกล้องมากก็จะมีผลมากแล้วถ้าเรายิงระยะไม่ไกลนะครับก็จะมีผลนะครับแต่ว่าผมขอข้ามนั้นไปก่อนจำเรื่องว่า กระสุนเนี่ยมันโค้งลงนะครับสิ่งที่ตาเรามองเห็นเนี่ยมันเป็นเส้นตรงนะครับกระสุนเนี่ยมันโค้งลงแค่ไหนนะครับอันเนี้ยเราก็ลองเอาค่าของกระสุนลูกกรดมาตรฐานนะครับผมจะเอากระสุนลูกกรดตอนนี้ที่ขายในบ้านเราไม่ว่าจะเป็นลูก CCI ลูกอินเล่เนี่ย ความเร็วเนี่ยกับน้ำหนักกระสุนเนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงกันอันนี้ผมก็เอาสูตรของลูก CCI มานะครับ น้ำหนักกระสุนเนี่ยก็คือน้ำหนัก40 เกรนนะครับหัวกระสุน40 เกรนความเร็วจากปากกระบอกนะครับ ที่ใช้ในตารางนี้ก็คือ 1,070 ฟุตต่อวินาทีนะครับหรือประมาณ800กว่าเมตรต่อวินาที คราวนี้เราเอาตารางนี้ไปใส่ในการคำนวณเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ ค่าความโค้งของวิถีกระสุนออกมานะครับถ้าเอาง่ายๆนะครับเรายิงออกจากเนี่ยสมมติว่าเราตั้งศูนย์ที่50 เมตรนะครับ ให้ได้ zero พอดีนะครับก็แปลว่าจริงๆเนี่ยเราจะต้องเงยปากกระบอกปืนขึ้นนิดหนึ่งนะครับเพราะไม่งั้นเราจะทำตั้งศูนย์ไม่ได้ครับพอเรานึกถึงความเป็นจริงนะเรา ปากกระบอกเป็นเส้นตรงออกไปปุ๊บเนี่ยกระสุนมันจะค่อยๆโค้งลงใช่ไหมครับคราวนี้จะยิงให้มันได้ตัดกับเส้นนี้พอดีเนี่ยเราก็จะต้อง เอียงปากลำกล้องขึ้นมานิดหนึ่งนะครับหรือว่างุ้มกล้องลงไปนิดหนึ่งครับถ้าที่50 เมตรเนี่ยเราตั้งให้ได้ศูนย์นะครับก็คือตรงได้ zero พอดีนะครับกับกากบาทเนี่ย ถัดไปที่100 เมตรเนี่ยครับ เจ้าเส้นโค้งเนี่ยนะครับกระสุนเนี่ยมันจะตกลงไปนะครับ คือ22 เซนติเมตรนะครับ50 เมตรพอดีเรายิงสมมติ50 เมตรนะผมยิงกลางตัวนี้พอดีนะครับ ไปที่100 เมตรเราเล็งตรงนี้นะครับกระสุนจะตกลงมา22 เซน นะครับ แล้วถ้ายิงไปที่150 เมตรนะครับเราเล็งจุดนี้นะครับ กระสุนเนี่ยจะตกลงมา78 เซนติเมตรนะครับเพราะมันโค้งลงนะครับ78 เซนติเมตร แล้วถ้าเรายิงที่200 เมตรเนี่ยครับ กระสุนเนี่ย ตกลงไป169 เซนผมยกตัวอย่างง่ายๆผมสูง165 เซนนะครับ มีปืนกระบอกหนึ่งตั้งศูนย์นะครับ ที่50 เมตรนะครับ กระบอกนั้นยิงเนี่ยนะครับถ้าตามหลักการถูกต้องนะครับ กระสุนเนี่ยถ้ายิงเล็งตรงนี้เนี่ยกระสุนเนี่ยตกใต้เท้าผมเพราะผมเตี้ยกว่า169จะเห็นว่า ยิ่งไกลเท่าไหร่นะครับวิถีโค้งของกระสุนเนี่ยก็จะยิ่งเยอะลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้ไม่นับปัจจัยอื่นนะครับที่ จะทำให้ มีการเบี่ยงเบนอย่างเช่นจะมีเรื่องของลมนะครับซึ่งทำให้ทิศทางกระสุนมันเบ้ลงหรือว่าความชื้นความกดอากาศอะไรก็แล้วแต่คราวนี้มันก็จะมีค่าต่างๆที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ค่าที่เราใช้ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นค่าที่เราเอาไว้ เล็งเผื่อหรือเราต้องปรับเส้นเล็งเนี่ยให้หนีลงมานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมตั้งศูนย์ที่ 50 เมตรเนี่ยนะครับเมื่อกี้ที่บอกว่าเราได้ศูนย์50 เมตรพอดี พอเรามายิงที่ 100 เมตรเนี่ย ระยะเนี่ย กระสุนมันตกลง 22 เซนนะครับ ถ้านับเป็นมุมเนี่ยนะครับ 100 เมตรถ้าเป็นมุมที่ 22 เซนเนี่ยนะครับ ก็มุมเนี้ยมีค่าเท่ากับ 2.2 mrad ครับ ก็แปลว่า ผมต้องเลื่อนกากบาทเส้นเนี้ยลงมา 2.2 mrad ครับ คราวนี้จะเลื่อน 2.2 mrad ทำไงครับก็เราก็มาดูว่าเราปรับคลิกเนี่ยครับที่เนี้ยมันก็จะมีกล้องมันก็จะเขียนไว้เลยอย่างเจ้ากล้อง Vortex Diamondback Tactical มันจะเขียนเลยว่า 1 คลิกเนี่ย เท่ากับ 0.1 mrad นะครับ ถ้าผมต้องการลดมา 2.2 mrad ก็คือผมก็ต้องปรับไปทั้งหมด 22 คลิกนะก็หมุนคลิกของเส้นเล็งก็จะเลื่อนลงนะครับทำให้เวลาเราเล็งเราก็ต้องเล็งปากกระบอกปืนก็จะต้องยกเผื่อขึ้นนะครับเพื่อให้โดนเป้าหมายที่100 เมตรหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับที่เรานิยมใช้ในการยิงหลายระยะอันนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ หลายๆท่านถ้าเป็นผมนะครับสูตรที่ผมใช้ก็คือว่า ถ้าปกติผมจะตั้งศูนย์ปืนไว้ที่ ค่าใดค่าหนึ่งอย่างเช่นตัวเนี้ยลูกกรดผมตั้งไว้ที่50 เมตร ถ้าผมจำเป็นจะต้องยิงเป้าหมาย100 เมตรเนี่ยยิงต่อเนื่องนะครับสมมติผมจะไปแข่งขันเนี่ยยิง100 เมตรเนี่ยยิงเป้า100 เมตรตลอดนะผมจะปรับศูนย์ผมจะปรับตรงเนี้ยนะปรับคลิกไป22คลิกเพื่อให้เส้นเล็งกากบาทเนี่ยมันไปอยู่กลางเป้าพอดีนะครับ เพราะไงมันเล็งง่ายครับมันไม่สับสนนะครับเรารู้แล้วยิงที่เป้าเฉพาะ100 เมตรเราก็เอากากบาทนี้ทาบอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่าผมจะต้องยิงหลายระยะนะครับยิง50 เมตรแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมไปยิงเป้า100 เมตรยิงเป้า150 เมตรอะไรเงี้ย ผมจะไม่ปรับเส้นเล็ง แต่ผมจะใช้วิธีการเล็งเผื่อครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรายิงหลายระยะเนี่ยถ้าเราปรับเส้นเล็งนะครับปรับไปปรับมาข้อ1เสียเวลาข้อ2อาจจะมีการหลงเส้นเล็งได้ครับผมเคยเห็นแล้วนะครับ มีคนเคยปรับเนี่ยปรับไปปรับมาแล้วก็หลงเส้นเล็งหาไม่เจอทำให้ เฟลไปเลยนะครับมันวิธีที่ผมใช้นะครับผมก็จะใช้วิธี เล็งเผื่อนะครับ ซึ่งถ้าจะยิงเล็งเผื่อเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับเราให้ครูพระรามเล็งเผื่อเนี่ยก็คือที่100 เมตรเนี่ยครูพระรามก็จะเล็งเผื่อที่ 2.2 mrad ครับ นี่ถัดมาถ้าไปยิง150 เมตรเป็นไงครับ เราก็จะเล็งเผื่อไปที่ 5.2 mrad เพราะว่าระยะที่มัน ตกลงไปเนี่ยมันตกไปทั้งหมด 78 เซนนะครับถ้าคำนวณเป็นมุมเนี่ยมันคือ 5.2 mrad นะครับ ครูพระรามก็จะไปเล็งที่จุดเผื่อ 5.2 นะครับ หรือถ้าจะปรับคลิกไปเนี่ยก็ปรับคลิกไปเนี่ย52 คลิกนะครับ แล้วก็สุดท้ายถ้าไปยิง 200 เมตรนะครับ เดี๋ยวครูพระรามยิงให้ดูนะครับเราก็จะต้องเผื่อเส้นเล็งไปที่ 8.5 MRAD ครับ ซึ่งอันเนี้ย ต้องบอกเลยว่ากล้องบางตัวอาจจะเริ่มทำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ากล้องบางตัวเนี่ยถ้าอาจจะมีขนาดอย่างขนาดท่อนิ้วหนึ่งเนี่ยการปรับเส้นเล็งเนี่ยมันไม่ได้ตั้งให้ออกแบบให้เผื่อการปรับได้มากขนาดนั้น ส่วนถ้าเกิดท่านที่ใช้กล้องที่เป็นเส้นเล็งแบบกากบาทเฉยๆนะครับ ผมคิดว่าเส้นเล็งประเภทนั้นเนี่ยถ้าท่านจะมาฝึกในการยิงหลายระยะเนี่ยค่อนข้างลำบากไม่ขอแนะนำนะครับ อาจจะต้องลองหากล้องที่มีเส้นเล็งประเภทที่ออกแบบสำหรับการยิงหลายระยะมาใช้ดีกว่าทำให้ท่านสามารถใช้กล้องติดปืนนะครับที่ออกแบบใช้เส้นเล็งสำหรับการยิงหลายระยะนะครับกับปืนเนี่ย ได้อย่างเหมาะสมครับ โดยสรุปนะครับผมก็หลอกครูพระรามนะครับ จริงไม่ใช่หรอกขอให้ท่านนะยิงให้ดูนะครับ ซึ่งเราก็ทำการพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าเจ้าตารางเนี้ยนะครับใช้งานได้นะครับใช้งานได้จริงๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ ต้องอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างนะครับ เพราะว่า กระสุนแต่ละแบบความเร็วก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับอาจจะมีความผิดเพี้ยนนะครับ ความยาวลำกล้องของปืนเนี่ยถ้ามันต่างกันก็อาจจะมีความผิดนิดนึงผิดเพี้ยนนิดนึงครับ ที่สำคัญก็คือว่า ทักษะในการยิงปืนของท่านนะก็พูดง่ายๆว่าลองดูว่าลองยิงเป้าที่ 50 เมตรดูครับ ถ้ากลุ่มเรายังใหญ่นะครับ สมมติกลุ่มเรายิงได้ 2 นิ้วนะครับ ไปยิงระยะ 100 เมตร กลุ่มก็จะกลายเป็น 4 นิ้ว ถ้าไปยิงที่ 200 เมตรเนี่ยกลุ่มก็จะกลายเป็น 8 นิ้ว โอกาสที่มันจะหลุด ออกนอกเป้ามันก็มีเยอะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปโทษว่ายิงไม่โดนปุ๊บเฮ้ยสูตรมันผิดนี่หว่า ไม่นะครับ อันนี้พิสูจน์ให้ดูนะครับว่า พอใช้ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะลองทดสอบสูตรที่พี่เต็มเขา ทำมานะครับ ครับก็เอามาจากแอปพลิเคชันเลยครับ
สูตรผีบอกครับ
ใช่ครับเพียงแต่ว่าบางที มันเป็นสูตรคร่าวๆเป็นในแอปซึ่งบางคนเนี่ย ไม่ถนัดในการเข้าไปดูหรือว่าลำบากในการหาเราก็เลยเอาสูตรไว้ตรงนี้นิดนึงแล้วก็สำหรับสูตรนี้สำหรับปืนลูกกรด ลำกล้องปานกลางนะครับทั่วๆไป ขนาด .22 LR นะครับกระสุนที่ใช้ตอนนี้ ก็จะเป็นกระสุนยี่ห้อ CCI ครับ น้ำหนักหัวกระสุนก็อยู่ที่ 40 เกรน ทีนี้นะระยะที่เรา zero กล้องเราตั้งกล้องไว้ที่ 50 เมตรครับก็จะอยู่ประมาณกลางเป้า
ครับ
ทีนี้เนี่ยเราก็ อยากจะรู้ว่าตามระยะต่างๆในสูตรเนี่ย ที่คัดลอกลงมาลงเนี่ย มันก็จะมี วิธีการเล็งเผื่อไว้นิดนึงครับตัวกล้องตัวนี้เป็น MRAD ครับผมเราก็เอา MRAD มาลงไว้ ในตารางนี้ครับสูตรนี้เป็นสูตรคร่าวๆ ซึ่งเป้าจะไม่เล็กมากนักครับแต่ก็ไม่ใหญ่เกินไปครับก็ เรา ทำการยิงตรวจทดสอบ เพื่อที่อยากจะทราบว่า มันใกล้เคียงกับสูตรหรือเปล่าครับผมครับเดี๋ยวเราจะเริ่มยิงที่ ระยะ100เมตรโดยที่ยิง เป็นเป้าเพจเหล็กนะครับผมครับก็ยิงไล่ไปเป็น100เมตร150เมตรแล้วก็ที่ระยะ200เมตรเป็นระยะสุดท้ายครับก็ตามสูตรเนี่ย100เมตรเราต้องเล็งเผื่อ 2.2 m ลาดครับก็คือเราก็จาก กากบาทตรงกลางเราก็นับไป2ขีด แล้วก็กะไว้ประมาณอีกนิดนึงแบ่งขีดข้างในให้มันเป็น คร่าวๆนะครับก็คือ 2.2 พอ150เมตรก็ เป็น 5.2 แล้วก็200เมตรจะเป็น 8.5 ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูผลการยิงนิดนึงครับว่ามัน จะใกล้เคียงกับสูตรหรือเปล่าครับ100เมตรเล็งกลางเป้าเพื่อ ระยะ -2.2 m ลา พร้อม ยิง โดน พิษนะ ต่อไปก็เป็น150เมตรเล็งเผื่อ 5.2 m ลาครับผม150เมตร 5.2 เล็งกลางเป้า พร้อม ยิง โดน ต่อไประยะ200เมตร ครับ เล็งเผื่อ 8.5 กลางเป้า พร้อม ยิง โดน ยิงไล่3ระยะระยะละ1นัดก็ เป็นผลที่น่าพอใจนะครับตามเราใช้ วิธีเล็งเผื่อตามสูตรก็ได้ผล ตามสูตรที่ได้ออกมาเลยครับผมครับก็เผื่อว่าเพื่อนๆอยากจะไปใช้งานหรือว่าทดลองยิงก็ หาสูตรแล้วก็ ลองเล่นดูได้ครับ
ต้องอย่าลืมคิดถึงปัจจัยอื่นนะครับ เพราะว่า วันที่เราทดสอบเนี่ยเราทดสอบในสนาม เราไปทดสอบกันที่สนาม ยิงปืนเขาอีโต้นะครับ ซึ่งสนามเนี่ยก็มีข้อดี เพราะว่า บริเวณด้านข้างเนี่ยสนามเนี่ยจะมีต้นไม้บังอยู่ แนวลมเนี่ยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เทียบกับ บางสนามอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นสนามหนองกระจงนะครับ ซึ่งเป็นสนามเปิดลมค่อนข้างแรงนะครับ ไปยิงอันเนี้ยอาจจะต้องมีการเผื่อลมแต่ถ้าท่านที่สนใจอยากจะฝึกยิงปืนหลายระยะนะครับ ผมอยากให้ลองเอาวิธีนี้ไปลองใช้ดูครับ ไม่น่าเกลียดครับ รับรองครูที่สอนปืนผมนะครับ ท่านยิงชนวนกลางเนี่ยเวลาฝึกที่บ้านผมเคยไปที่บ้านก็เอาลูกกรดนะครับฝึกครับมันกระสุนมันถูกกว่าเยอะครับแล้วก็ฝึกเนี่ย ได้ผลนะครับการฝึกด้วยกระสุนลูกกรดเนี่ยมันจำลองสถานการณ์เหมือนกับเรายิงชนวนกลางในระยะไกลได้เลยครับ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านใช้ปืนอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความสุขในกีฬายิงปืนหลายระยะครับ